โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรีวิวสปินนะในคลิปนี้เรามาอยู่ใน รัสปูติน Megaways นะครับผมวันนี้น่าจะ YGG นะน่าจะค่าย YGG แล้วผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมกดเข้ามาแล้วอะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงผมวันนี้เราก็ทุน 5,000 กว่าบาทนะครับ 5,082 บาทเนาะ เดี๋ยวขอดูสัญลักษณ์ก่อนเลยนะทุกคน สัญลักษณ์การจ่ายนะครับผมอันข้างบนคืออะไร โอเคเอาเลื่อนตรงนี้นะครับ scatter 3ตัวนะครับผม free spin มา ก็ดูคร่าวๆเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราเริ่มที่ bet 10นี่แหละนะครับผม นี่ตรงนี้คือ auto ใช่ไหม ใช่ปะวะอัตโนมัติโอเค10หมุนแล้วก็ อันนี้ไม่ต้อง โอเคเอาอันนี้คืออะไรวะ20 บาทขีดจำกัดสูญเสีย ไม่ต้องตั้งนี่ไม่ต้องจำเป็นต้องตั้งด้วยเหรอวะ อ่ะ ตั้งเพื่อ อ่ะโอเคครับผมมา ลองไปก่อนนะครับก็ผมเข้ามาครั้งแรกนะใครที่เข้ามาชมก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมอ่านคำเตือนนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผม อ่ะอ้าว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 คืออะไรวะไม่เห็นมีอะไรเลย <laughs> ไม่เห็นมีอะไรเลย ผมก็จะลองดูไปก่อนนะน่าจะปั่นมือครับผม ก็เป็นครั้งแรกนะที่ผมมาเข้ามาเล่นค่ายนี้นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ ปรับเหลือ4 ครั้งออโต้หมุนนะครับ ยังไงอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไม่เห็นมีอะไรเลยวะ <laughs> ไม่เห็นจะมีอะไรเลย นี่มันเกมยังไงวะ ตึบตึบเอา respin มา1ครับผม และตัว Y ใส่เข้ามา แม่งใส่มั่วนี่หว่านึกว่ามันใส่ตัวเดียวกัน มันแบบมันสุ่มใส่นะครับผม อีก5ปั๊บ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 โอเค มา1รู้สึกจะโดนดูดอย่างเดียวเลย เอายังไง โอเค เห็นเพิ่มไหมเนี่ย ชนะ0 บาทโอเคครับผมเดี๋ยวเราขึ้น bet มาที่ bet 100ละกันนะทุกคน 5,000 ก็น่าจะได้ประมาณ50หมุนนะครับ มาดูกันว่าใน50หมุนเราจะแตกไหม respin มาดิอุ้ยโอ้โหขึ้น bet ปุ๊บมาปั๊บครับผม เอาดิเอาดิ เอาดิแต่มาก่อนแล้ว320นะครับผม มา อันนี้คือ7 free spin ด้วยวงล้อยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งความปิติเอ้าต่างกันยังไงวะตัวคูณรางวัลไม่จำกัด เอาอันนี้ละกันตัวคูณรางวัลไม่จำกัดนะครับผม เดี๋ยวถ้ามันเข้าอีกเราค่อยไปลองฝั่งซ้ายนะเพราะว่าผมคงไม่หยุดแค่นี้เพราะว่ามันเพิ่งเข้านะครับมันเราเพิ่งเล่นเองอ่ะเพิ่งได้คลิปเนี้ยครับผม ขอดูหน่อยละกันเป็นยังไง คูณ2 ปึ๊บมาเท่าไหร่400โอเค ดอกแรกแหมเพลงมันก็ ดังเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยอย่างนี้ต้องโดนอย่างนี้ต้องโดน ไม่มีตัวคูณหรอวะ โอเค เหลืออีก6 free spin นะครับผม อย่างไงอุ้ยโอ้โหวายมา3ตัวแบบนี้ครับผมหยอดเข้าไป หยอดเข้าไปคูณ3อ่ะยัดกันหยอดหยอด ผัดกันหยอดเอาคูณ4มาแล้ววะ ต่อดีคูณ5หยอดเข้าไป เอาแบบให้ปึ้มปึ้ม นะครับผมไม่ถึงเมกะเววะหรือว่าไม่เกี่ยว ใส่ดูอันนี้เยอะไปครับผม big win แล้ว big win แล้วโอ้โหไหลเรื่อยๆครับผมเอาว่า เอา 5,000 แล้วเอา 6,000 แล้วครับผม เอามาดิครับก็มาแล้ว 6,000 นะครับผม ใช่ป่าวะเนี่ยทำไมไม่เห็นมันขึ้นเลยวะ เห็นแต่ยอดคงเหลืออ๋อมันยังไม่ออกนะครับผมแต่มันอยู่ 7,000 เอ้า free spin ใน free spin หรือเปล่าไม่มีมา3ครั้งครับผม ขอเป้งเป้งขอเป้งเป้ง เนี่ยคูณ6ไปครับผม มีอะไรไหม ไม่มี อีก2ครั้ง ยังไงมาตัวเดียว แล้วมีไหมอะ คูณ7คูณ7ยังไงวายโอเค ดอกนี้ ขึ้นมา ไปครับผม 1,000 2,000 โอเคสวย 3,000 โอเค 3,700 ครับผม มาผมขอสัก1เท่าหรือ2เท่าของทุนนะผมก็พอใจแล้วนะครับ เฮ้ยค่ายนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะผมมาลองดูกันได้นะ ใครที่อยู่ โอเค มาดูสรุปว่าผมอุ้ย บวกมา 10,000 นะครับผม 16,000 นะครับก็2เท่าของทุนแล้วนะผมตามคาดเลยว่ะ ทุกคน โอเค big win ไปเลยครับผม2เท่าของทุนนะผมก็กะเอาประมาณแค่นี้แหละ โอเค รู้เรื่อง รู้เรื่อง มา เรียบร้อยครับผมก็ทุน 5,000 บวกมา 11,000 นะครับโอเคแล้วนะใครที่ หาเกมเล่นอยู่ก็มาลองกันได้นะสำหรับ รัสปูติน นะครับผมน่าจะ YGG แหละนะเดี๋ยวผมดูให้อีกทีแล้วก็ <laughs> เขียนไว้ที่ชื่อคลิปนี้ครับผมฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับที่สำคัญ ก็อย่าลืมอ่านคำเตือนก่อนรับชมนะครับผมไปแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ